ลาละ
สู้ๆคารวะธนพรตเตีย
เพิ่งจะพูดอยู่แบบเรียกเขาว่าอาจารย์สินะ
อาจารย์
ดีมากดีมากลุกขึ้นลุกขึ้น
ลุกขึ้นเถอะนะ
เรื่องของเจ้าเนี่ยนะช่วยสัวเขาเล่าให้ฟังแล้ว ที่พวกเจ้าได้ครองคู่กันถือว่าเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะช่วยสัว
ครับอาจารย์
ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็รักกันมากๆกันแล้วกันนะ
ศิษย์เข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์
แม่2 วันนี้นะบูตึงของเราเดี๋ยวต้องเจอศึกหนักแน่ <laughs> มาเชิญครับเชิญครับเชิญครับเชิญทางนี้เลยครับ
ใช่
เชิญครับเชิญครับ
มาอวยพรวันเกิดท่านเจ้าสำนักนะ
ได้ครับเชิญครับเชิญข้างในเลยครับเชิญครับ
สุขสันต์วันเกิด
เชิญครับ
ยังเจ้าภาพอยู่ข้างในเชิญเชิญเชิญ
เชิญข้างในเลยครับเชิญกันครับเชิญเชิญเชิญ
เชิญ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 ครับเชิญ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 
ก็เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ขอบคุณมากที่มากันนะครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมา
ขอบคุณมากเชิญครับ
มาอวยพร
ก็เต็มใจมานะนี่
มาอวยพรนะครับ
นานๆทีปี
ครับครับครับเชิญครับ
ครับ
หนนะแม้ต้องอวยพรกันหน่อย
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ครับครับครับเชิญกันใน
ต้องมากันให้ยิ่งใหญ่
ศิษย์น้องข้าเตียช่วยสัวจากสำนักไป10 ปีวันนี้เพิ่งจะกลับมายังไม่ทันได้กราบเรียนถึงสิ่งที่ได้พบมาให้อาจารย์ได้รับทราบอีกประการวันนี้เป็นวันมงคลของอาจารย์พวกข้า กลัวว่าจะมาถกเรื่องมงคลความแค้นกันก็ออกว่าจะไม่สมควร คนที่ตั้งใจมาอวยพรวันเกิดจริงๆก็จะพลอยเสียเจตนาไปด้วยเพราะฉะนั้น ไหนๆทุกท่านก็มาถึงบูตึงแล้ว หากไม่รังเกียจ พวกเราพี่น้องทั้งหลาย ก็จะเป็นคนนำพาพวกท่านชมทิวทัศน์ของสำนักบูตึงเอง
ไม่ต้องไม่ต้อง พวกเรามาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อชมวิวพวกเราต้องการที่จะ
เอ้ยข้าบอกแล้วไง วันนี้เป็นวันเกิดของอาจารย์ข้า หากใครคิดจะถามเรื่องของเจียซุ่นก็แปลว่า อยากจะมามีเรื่องกับสำนักบูตึงของเรา
จอมยุทธส่ง ท่านไม่ต้องมาพูดดักคอพวกเราหรอก พวกเราทุกคนที่นี่ล้วนแต่มีฝีมือกันทั้งนั้นนั่นแหละมีเรื่องก็มีเรื่องสิ ไม่มีใครกลัวใครแล้วนะข้าหอไทยชงเปิดอกพูดก็ได้ที่ข้ามานี่หนึ่งก็เพื่ออวยพรวันเกิดสองเพื่อถามข่าวเจ้าโจรชั่วเจียซุ่นจากท่านจอมยุทธเตียตั้งหากแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วบอก
ใช่แล้ว
บอกมาเลย
มาเลยจะโจรชั่วเจียซุ่นมันอยู่ที่ไหน
เจ้าโจรชั่วเจียซุ่นมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอกมา
มันอยู่ไหนอะ
บอกมาเลย
เลยบอกมา
บอกมา
บอกมามันอยู่ที่ไหนบอกมา
มันอยู่ไหนเจ้าโจรชั่วมันอยู่ไหน
ไอ้ชั่วเจสุน
อามิตาพุทธ
บอกว่า โอ้ตายแล้วหลวงพี่เพิ่งมาเลย
เกือบไปแล้วมั้งล่ะ
มาช้าเรามาช้า
เกือบเกือบ
ฉัน
จริงๆนะหลวง
เกือบ
โอ้ฉันเพลเสร็จก็รีบมา
พี่เกือบไม่ทันการ
โอ้ อาตมาคงมุ่งแห่งเสาหลินนำศิษย์มาอวยพรวันเกิดขอให้ท่านนักพรตเตียอายุยืน
วันนี้ทุกท่านให้เกียรติมาอวยพรวันเกิดครบรอบ100 ปีของข้าทำให้ข้ารู้สึกเกรงใจจริงๆเลยนะเนี่ย เอียวเกีย
ครับอาจารย์
ยกเก้าอี้
ครับอ๋อมีกล่าว ในนามของวัดเสาหลิน ที่อาตมามาร่วมงานในวันนี้ เพราะมีเรื่องจะขอร้องท่านนักพระเตียสักสองเรื่องท่านอย่าได้ตำหนินะ
เมื่อ10 ปีที่แล้วท่านเคยมาพูดถึงเราด้วยเรื่องของจุยซัวคาดว่าคราวนี้ก็คงจะเช่นกัน ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ อามิตา Buddha อามิตา Buddha
ในเมื่อมาถึงแล้วเนี่ย
อ๋อ
มีอะไรก็ว่ามาเถอะ
งั้นอาตมาก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ มีเรื่องสองเรื่องที่อาตมาอยากจะถามจอมยุติย เรื่องแรก คดีที่ท่านฆ่าล้างสำนักประตูมังกร71ชีวิต จะสะสางกันยังไง เรื่องที่สอง ศิษย์พี่อาตมาคงเกี่ยงไตซื้อ ชั่วชีวิตท่านไม่เคยก่อกรรมทำบาปแต่ว่ากลับต้องมาตาย ด้วยน้ำมือของเจียซุน ได้ยินว่าท่านรู้เบาะแสของเขาว่าอยู่ที่ไหนจึงอยากจะให้ท่านช่วยบอกเราด้วย
จุยสัว อยากจะพูดอะไรก็พูดไปเลยนะ
ครับ ท่านไต้ซือ คดีของสำนักประตูมังกรนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับข้าเลย ตอนหน้าอาจารย์ผู้มีพระคุณข้าเตชุยซัว ไม่กล้าพูดปด กับทุกท่านที่อยู่ที่นี่หรอก
แต่เรื่องนี้อีอิมเป็นพยานได้นี่นะ
อีอิมไต้ซือ ท่านเห็นกับตาหรือว่าข้าได้เป็นคนลงมือในครั้งนั้น
ถึงจะไม่ได้เห็นกับตาเนี่ย แต่ดูจากบาดแผลแล้วพวกเขาตายด้วยอาวุธของเจ้าแน่ๆเลยล่ะ
อาวุธนั้นใครๆก็ต้องมี คงจะมีคนคิดที่จะสวมรอยข้า คงมุ้งใต้ซือ ข้าถูกปรักปรำ ที่ข้ากลับมาคราวนี้เนี่ย ก็เพื่อมาหาฆาตกรตัวจริงเพื่อล้างมลทินให้ตัวเอง และเพื่อหาคำตอบ ให้กับเศร้าหลินอีกด้วย สำหรับเรื่องที่สองการมรณภาพของคงเก่งใต้ซือทุกคน ต่างก็เศร้าใจกัน แต่ข้าได้สาบานเป็นพี่น้องกันแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนข้ายอมรู้ดี แต่ว่าในยุทธภพของเรานั้น ที่สำคัญที่สุด คือเรื่องสัจจะ และคุณธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้แม้ข้าจะถูกพวกท่าน ตัดหัวของข้าก็ตามที แต่ข้าจะไม่ยอมบอก ที่อยู่ของพี่ร่วมสาบานของข้าอย่างเด็ดขาด
เฮ้ย
ทุกท่าน เรื่องนี้น่ะไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์ของข้าเลยและไม่เกี่ยวกับพี่น้องร่วมสำนักของข้าทุกคนนี่เป็นเรื่องของข้าเพียงคนเดียว ข้าเตียชุยซัวนั้น ไม่เคยทำเรื่องที่ละอายต่ออาจารย์ ไม่เคยฆ่าคนที่ไร้ความผิด หากทุกท่านบีบบังคับข้า ข้าก็ขอยอมตาย เชิญทุกท่านลงมือได้เลย
อ๋อท้าทายกัน
ทงบุงไต้ซือท่านก็เป็นผู้ใหญ่ในที่นี้ไม่ทราบว่าครั้งนี้ท่านจะมีความเห็นยังไงบ้าง
อาตมาไม่ต้องพูดอาตมาวันเรื่องนี้คือ
ท่านพ่อ
ใคร
บอกกี้ เฮ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีอย่าไป
อย่าหนีนะเฮ้ยตามมาตามมาหยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะอย่าหนีนะไปเลยอย่าให้มันหนีไปตามไป
เฮ้ยอย่ามันหนีไม่ได้นะหยุดนะ
ยังไงวะเนี่ย
เลยตามไป
เฮ้ยหยุดนะ
ไป
ตามไปบอกกี้
หยุดหยุดนะหยุดนะอย่าหนีนะอย่าหนีไม่ได้นะ
บอกกี้
หยุดหยุด
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดหนี
บอกกี้
แน่แน่ลง
ไปแล้วเนี่ยมา
บอกกี้
ไปลงไปลงไป
อ้างอะไรบอกกี้อะไร
อย่าหนีนะน้อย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 ทำไก่ขี้จะหนีเลย
ใช่
รอ
น้อย
ใช่บอก
ไปรอไป
แน่น้อยแน่
กี้อะไร
ช่วยซัว
ลงไป
ฮะ
บอกกี้กลับมาเหรอคะ
ฮะ
เมื่อกี้ข้าได้ยินเสียงลูกนะแต่พอออกมาก็ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
ฮะ
ลงไป
เฮ้ย
น้อยนะคิดจะหลบหน้า
ฮะ
ถ้าคนเป็นห่วงเขามากจนหูแว่วไปเองมั้ง
เฮ้ย
เสียงของลูกข้าเองน่ะมีแล้วข้าจะจำไม่ได้นะ
เดี๋ยวช่วยสู้
โอ้ ข้าคิดถึงลูกข้ามากจนเสียมารยาทไปโปรดอภัยด้วย
สาธุสาธุ
มิตรพุทธอาตมาอีจินขอพูดอะไรสักคำนะ จอมยุทธเตียลูกท่านท่านก็รัก และพวกคนที่ถูกเจียซุ่นฆ่าตายตั้งมากมายนั่นน่ะเขาไม่มีพ่อมีแม่มีลูกมีเมียหรือไง อาตมาขอร้องแทนบรรดาคนไร้ความผิดเหล่านั้นท่านบอกมาเถอะ
ใช่
ข้าบอกไม่ได้หรอก ข้าทรยศต่อพี่ใหญ่ไม่ได้ไม่ได้
นางพระเตียเรื่องนี้ท่านจะว่ายังไงฮะ
ข้าเลี้ยงเขามากับมือเขาไม่โกหกข้าแน่ข้ามั่นใจ ว่าการตายของสำนักประตูมังกรเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาเลย ส่วนเรื่องที่อยู่ของเจียซุนน่ะถ้าเขาไม่ยอมบอกข้าเองก็จนใจ
ทุย ที่แท้พวกเดียวมันก็เข้าข้างกันเองนั่นแหละผู้นี้จอมปลอมชัดๆเลย
หุบปาก ห้ามเจ้าล่วงเกินอาจารย์ข้าเด็ดขาด
ก็ในเมื่อข้าพูดความจริงเจ้าจะทำให้ข้าเหรอ
หอไทยชง
ได้เลย
ถอยไป
โธ่
ครับ
ข้าเตียสำหงตั้งสำนักขึ้นมา ถือคุณธรรมกับจริยธรรมเป็นหลัก หากศิษย์ข้าไร้คุณธรรม ยอมหักหลัง พี่ร่วมสาบาน ข้าเตียสำหง ก็เป็นผู้ดีจอมปลอมอย่างที่เจ้าว่านั่นละ
ฮะ
จะจริงจะก็ช่างมาเถอะทุกคนในที่นี้ล้วนแต่มีความแค้นกับเจียซุ่นทั้งนั้นเลย จอมยุทธเตีย หากท่านไม่ยอมบอกที่อยู่ของเขา อ๋อมิตรพุทธ อาตมาไม่อยากจะเห็นเลือดลามบูตึงเลยจริงๆนั่นนี่
เอาเลย
ใช่บอกมาเลยเขาอยู่ไหน
บอกมาอยู่ไหนบอกมาไม่งั้นแหลก
บอกมาเดี๋ยวนี้มันอยู่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้มันอยู่ไหน
บอกมา
ไม่งั้นแหลกแหลกเด็ดขาดแหลก
บอกมาบอกมา บอกมาเลยมันอยู่ไหน
บอกมาเลยบอกมาเลย
เด็ดขาดเลย
ครับ
ทุเรศที่สุดพวกเจ้าจะดูถูกหมูตึงมากเกินไปแล้ว
อ้าว
สำหรับหมูตึงของเราไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าจะมาแหกปากเล่นนะ
อ้าว
อย่าคิดว่าพวกข้าน่ะโง่ไม่รู้ทันพวกเจ้า เซาหลินเองก็เถอะ
อ้าว
ทำเป็นอ้างว่ามาเรื่องคดีที่แท้ก็อยากจะได้ดาบฆ่ามังกรจตูสัน
อ้าว
บรรพชิตสละแล้วซึ่งกิเลส
แล้วกัน
เจ้ากล่าวหาเศร้าหลินเส้นนี้ถือว่าเป็นการลบหลู่เศร้าหลินอย่างมากเลย
ใช่แล้วลบหลู่
หลวงจีนเท่าเขาพูดแทงใจดำท่านละสิ
สามหาวสี่หาว
สามหาว
ไม่ต้องมาทำให้ดูฉลาดตวาด